Facebook แต่สองไลน์รายการใหม่ หกสิบสอง รายการ
โอ้โห iPhone ของผม VoiceOver ยังมีเสียงอยู่นะครับ ใช้งานได้ตามปกติ แต่วันนี้มีเคสแปลกๆ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในบางครั้งกับบางคนได้ จะได้รู้วิธีการแก้ไขกันนะครับ เวลาที่เสียง VoiceOver เงียบกรณีนี้
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ เสียงอาจจะอยู่ภายใต้หน้ากากนะครับผม ก็เหตุเกิดขึ้นมีสมาชิกของเราโทรมา เครื่องของเขาไม่ได้เป็นแบบนี้
Facebook โฟลเดอร์การเงิน Facebook ไลน์รายการใหม่ หกสิบสี่
คือ
รายการ
เออปัดซ้ายปัดขวา
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วผมลองให้เขาสามนิ้วแตะสองครั้ง
เสียงพูดปิด
อ่าให้เขาปัดซ้ายปัดขวา ก็ไม่มีเสียงแก๊กๆ หรือ เออเขาอาจจะไปปิดเสียง sound effect ไว้ก็ได้ อ่ะเอาเปิด เปิดขึ้นมาก่อนสามนิ้วเคาะสองครั้งอีก
เสียงพูดเปิดอยู่
อ่ะเขาอาจจะไปปิด VoiceOver อ่ะลองกดปุ่ม
รายการใหม่ หกสิบหก
อ่าดิจิตอลคาวสามครั้งปุ๊บ
รายการ Voice over ปิด
อ่าแบบนี้หรือเปล่า เขาอาจจะไปเผลอแบบนี้ ลองกดปุ่ม อ่า Home สามครั้งกรณีเป็น iPhone ที่ต่ำกว่า iPhone สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone สิบ ขึ้นไปก็กดปุ่ม Side Button หรือปุ่มด้านข้าง สาม ครั้ง ตึกตึกตึก
Voice over เปิดอยู่ ข้อความไม่ได้อ่านสี่ข้อความ
อุ้ย มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับเครื่องเขาไม่มีเสียงเลย
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เขาเผลอไป เอ๊ะกดสวิตช์ด้านข้างหรือเปล่า
ปิดเสียงอยู่
อ้าวเนี่ย เออเขาลองดันขึ้น เขาลองดันขึ้น
ไม่ได้ปิดเสียง
เขาก็ลองดันขึ้นไม่เกิดผลเลยเลย เอ๊ะ ไปเบา volume ไว้หรือเปล่า อ่ะลอง ลองหนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
ปฏิทินรูปภาพกล้องสภาพ
แล้วลองกดปุ่มเพิ่มเสียง อ่ะเดี๋ยวเขาอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ อ่ะผมผมลดจนสุดแล้วนะ ให้เขาปัดซ้ายปัดขวา ลองกดปุ่มเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง ปัดซ้ายปัดขวาไปด้วยกดปุ่มเพิ่มเสียง
โฟลเดอร์โฟลเดอร์ไอบุ๊กนิยายเอดี
เนี่ย เสียงเขาก็ไม่มา
แต่สองครั้งเปิด
อ่า เหตุของเขาเกิดแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ฟังก่อน อ่าปึ๊บ ตอนนี้เครื่องผมเป็นไง
หน้าที่หนึ่งจากหกสามารถนิยายเด็กไอบุ๊กตี้โฟลเดอร์
อุ๊ยยังติดอยู่ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ อ้าว หายไปแล้ว หายไปแล้วครับเพื่อนๆ เอาลอง ลองปิด VoiceOver ตึกตึกตึกอ้าว ลองกดปุ่ม power สามครั้ง อ่า ตึกตึกตึกมาไหมไม่มาอีก ลองกดปุ่มปัดซ้ายปัดขวากดปุ่มเพิ่มเสียง ไม่มา มีมีสั่นดึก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 ด้วย เนี่ยตอนนี้สั่นดึกดึกสั่นดึกดึกแสดงว่าอะไร ถ้ากดถ้าปัดซ้ายปัดขวาแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียง ถ้าสั่นดึกดึกเนี่ย ถ้าเป็น iPhone สิบ ขึ้นไป คืออาการของ volume เต็มร้อยแล้ว ตอนนี้ volume เต็มร้อยเอาผมลดลงมา กดเพิ่ม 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 ปัดซ้ายปัดขวา ปัดซ้ายปัดขวา ปัดกดเพิ่ม กดเพิ่ม ไม่เป็นผลครับ ถามไปถามมา เออ เคยใช้ เออหูฟังลำโพงบลูทูธไหม พี่เขาบอกไม่เคย อืม ผมก็เลย เออ ลองให้หาหูฟัง iPhone มาเสียบ พอเอาหูฟัง iPhone เสียบปุ๊บ ฟังได้ครับ เสียง VoiceOver มี คราวนี้ต้องสันนิษฐานต่อแล้ว แต่พอถอดหูฟังออก หูฟังแบบ สามจุดห้า หูฟัง Lightning นะครับ เสียบเข้าไปเลย พอถอดหูฟังออก เสียงก็ยังไม่กลับมาอีก แต่พอเสียบหูฟังกลับไปใหม่ ใช้ได้ เอ๊ะ ลำโพงเสียหรือเปล่า เอ๊ะ เครื่องต่อเน็ตอยู่หรือเปล่า เขาบอกไม่มีเน็ตอีก อืม ถ้ามีเน็ตเนี่ย ผมจะแนะนำให้แบบบอกแบบนี้ครับ ผมเรียก Siri นะครับ ปิดบลูทูธ
โอเค
นะ
ฉันปิดบลูทูธให้แล้ว
ปิดบลูทูธแล้วเสียง Siri มา มาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองแตะ
โฟลเดอร์ Apple Library โฟลเดอร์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 โฟลเฟซบุ๊ก
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เพราะว่าแต่ตอนนั้นโชคดีครับ เขาเสียบหูฟังได้แล้วเสียงอยู่ในหูฟัง ผมก็เลยพาเขาไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่ารายการใหม่สี่รายการ
อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
อ่า เดี๋ยวขออภัยนะครับตัวไมค์ผมอยู่นี่อ่ะแล้วปัดขวามาหาบลูทูธ
ค้นหามรข้ามซิตคำแนะนำมีความผูกเหลือเวลาอีก Apple อัพโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth ปิดปุ่ม
บลูทูธเปิดของของผมปิดแล้วเพราะเมื่อกี้ผมสั่งปิด ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Bluetooth ปิด
อ่า
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เนี่ยบลูทูธปิดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งของเขา
Bluetooth
เนี่ยของเขา
Bluetooth เปิด
ของเขาเปิดอยู่ของเขาเปิดอยู่เนี่ยและถ้าเปิดอยู่ตอนนี้เสียงจะถูก
Bluetooth Bluetooth เปิด
เนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่เพราะยังไม่ได้เชื่อมกับลำโพงหรือหูฟังบลูทูธของผม
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า Bluetooth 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 เปิด
อ้าว เปิดไหม
ตอนนี้ถูก Bluetooth เปิด
อ๋อผมปิดผมปิดหูฟังบลูทูธอยู่เดี๋ยวอ่าเปิดหูฟังบลูทูธใหม่ก่อนนะครับคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเชื่อมกับหูฟังหรือลำโพงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แต่บางครั้งเดี๋ยวนี้ Apple Watch เอ่ยอ่ะไม่ใช่สิ AirPods หรือจะเป็นหูฟังบางประเภท มีการเปิดฝากล่องปุ๊บมันจะเตือนมาที่ iPhone เรา แล้วถ้าเราเผลอไปไม่ได้ตั้งใจไปกดเชื่อมต่อเสียงในอ่ะตอนนี้มาเอาเสียงหายไปแล้ว เสียงหายไปแล้วอ่ะผม ผมก็ใช้วิธีแก้คือเสียบหูฟังที่มีสายเข้าไปกับ iPhone แล้วมันได้ยินใช่ไหมครับ พอได้ยินปุ๊บก็เข้าการตั้งค่าไปที่บลูทูธแล้วก็ไปกดปิดสวิตช์ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งหาต้นตอบลูทูธให้เจอ แล้วปิดสวิตช์บลูทูธนี่แก๊กอ่าแก๊กแล้วตัวนี้อ่าเรียบร้อยมาไหม
Bluetooth หัวข้อ
เนี่ย
Bluetooth เปิด
นะถ้าบลูทูธเปิด
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อยู่ก็อย่าลืมปิด ใครที่ไม่ได้ใช้บลูทูธนะครับ
Bluetooth
ทุกๆการอัปเดตระบบปฏิบัติการของ
Bluetooth
iOS เมื่ออัปเดตระบบปฏิบัติการเสร็จบลูทูธจะถูกเปิดอัตโนมัติ อย่าลืมถ้าไม่ได้ใช้บลูทูธเข้ามาปิดด้วยนะครับ เผื่อเผอิญมีหูฟังบลูทูธเดิมๆที่เคยเชื่อมต่อไว้ แล้วไปเปิดถูกเสียง voice over หายไป ก็อย่าลืมพกสาย สายหูฟังแบบมีสายของ iPhone ตัวหนึ่งไว้ หรือถ้ามีอินเทอร์เน็ต กดปุ่มเรียก Siri แล้วบอกว่าปิดบลูทูธหยิบ iPhone มาใกล้ๆเนี่ยครับแล้วสั่ง Siri เลย บอกว่าปิดบลูทูธก็ช่วยได้นะครับ ก็เป็นอีกเคสตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ เพราะว่า เออมันเป็นอะไรที่ผมก็เคยคือ ผมเปิดหูฟังบลูทูธอยู่เนี่ย แล้วผม ลืมตัวไป เอ๊ะแล้วหยิบ iPhone ขึ้นมา จะใช้งานทำไม iPhone ไม่มีเสียง เพราะเสียงมันไปอยู่ที่หูฟังบลูทูธนะครับ แล้วหูฟังบลูทูธบางที มันก็ห่างได้เป็น สิบ เมตรเลย ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่จะมาบอกให้รู้ว่าการที่เสียง VoiceOver หายก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ ถ้ามีเน็ตก็เรียกหยิบ iPhone เข้ามาใกล้ๆ แล้วพูดกับปิดบลูทูธพูดกับ Siri แบบนี้นะครับ อ่ะ อ้าว Siri ทำสิครับ
ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
ปิด โอ้โห ไม่เข้าใจว่าเข้าใจถูกไหมอ่ะ
การบังคับ
อ่ะนะ โอเคนะวันนี้เขายังไม่เข้าใจ
บลูทูธปิด
อ่ะเนี่ยอ่ะเราเปิดเราเปิดใหม่เปิดใหม่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า บลูทูธ
อ่ะ ปิดบลูทูธ
โอเคปิดบลูทูธให้แล้วตอนนี้
เนี่ย ตอนกรณีที่เงียบอย่าไปฟังเสียงตึงนะ มันไม่มีจำจังหวะที่คุณเคยกดปุ่ม power ว่าแค่ไหน กด หนึ่ง สอง ปล่อยแล้วพูดเลย ปิดบลูทูธอ่ะแบบนี้เองครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับความรู้ที่เป็นเคสตัวอย่างมาฝากกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus วันนี้ผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ หรือใครอยากที่จะลองทำสื่อก็อย่าลืมส่งมาได้นะครับ ที่บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ผ่านทุกๆช่องทางครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว